เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องคุณทาโร่กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้เล่นเป็นทางหน้าของ Yue ครับต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้มัน buff มาแล้วเก่งมากๆนะครับ แล้วตอนนี้เราเจอตัวละคร mage ซาต้าด้วยนะครับซึ่งเป็นตัว meta เหมือนกันเนาะ ต้องบอกว่าซาต้าใน meta นี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับยังใช้งานได้ดีมากๆอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ทีมเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวละคร late game นะต้องยอมรับนะครับว่า ตอนนี้ต้นเกมเราอาจจะเล่นยากมากๆต้องไปวัดกันช่วงท้ายๆเกมนะครับ ถ้าผ่านช่วงต้นเกมไปได้ตัวเรามีโอกาสแล้วก็ มีภาษีที่ดีกว่ามากๆนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะไปถึงช่วง late game หรือเปล่านะ แล้วซาต้าเพื่อนเราวัดกันอยู่นะครับ เพื่อนเราได้ kill มาเราก็ trade กันไปครับจังหวะนี้ลอง flick โปนะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับ แอบเสียดายเหมือนกัน แล้วนาคอสดักอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าผม poke โดนเนี่ย นาคอสได้เล่นนะฮะ แล้วซาต้าเดินโอ้โหจังหวะนี้นาคอสว่าไงเพื่อนชิบฉับเรียบร้อยฮะ แล้วเหมือนคีร่าจะเข้ามานะครับ แต่ว่าสายไปแล้วนะ จังหวะอย่างเงี้ยนะครับ นาคอสได้ tag เราด้วยนะ เหมือนจะได้ tag เราถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็เดินมา tag นาคอสนะครับ เพื่อให้ตัวเราเนี่ยไม่สูญเสียเลเวล4นะครับ แล้วเลเวล4ของ Yue เนี่ยสำคัญยังไง ก็สำคัญในระดับหนึ่งนะทำให้ตัวเองเนี่ยมีพื้นที่ในการมองเห็นมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้ ulti ในการขัดศัตรูได้ด้วยนะครับ ทีเนี้ยนะฮะ เกมเนี้ยเพื่อนๆ ถ้าสตาร์เลเวล4เนี่ย อันตรายกับเรามากๆในการที่จะเดินในป่านะครับ ค่อนข้างอันตรายเลยนะ แล้วจังหวะนี้เพื่อนเรางัดครับ แต่ว่า ผมไม่มี flick นะครับ แอบเสียดายเหมือนกัน แล้วก็เดินติดขื่อด้วยนะ น่าเสียดายนะฮะจังหวะเมื่อกี้ถ้ามี flick เนี่ยอาจจะได้คู่นะครับ ไม่เป็นไรนะ แล้วเหมือน จริงๆนาคอสเนี่ยไม่น่ารีบเปิดครับ แล้วสตาร์บินไหลเข้ามาครับ นาคอสเกือบตายคีร่าลัดมังกรไปได้ครับ แล้วเหมือนทีมเราจะโดนนะ ผมว่าจังหวะนี้ไม่สวยแล้วนะครับ ไม่สวยแล้วเขากระโดดช็อกมาครับ ผมยังหลบออกมาได้นะ แล้วยังไง poke สวนไปครับ แต่ว่า damage ต้นเกมเนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะเก็บฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับ สถานการณ์เนี่ยไม่ค่อย work นะ ออกมาก่อนไหมเพื่อนๆ โอเคครับ แล้วผมพยายามจะ poke ให้เขาเจ็บนิดหน่อยนะ เขาไม่รู้อีด้วยนะครับ ปัญหาหลักๆของเราเลยก็คือเรา poke ไปแล้วเขาก็กลับบ้านรีเลือดเดินกลับมาใหม่นะครับ ทำให้การต่อของเราเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ย ประสิทธิภาพมันลดลงมากๆ แล้วก็ แทบจะไม่คุ้มอะไรเลยนะครับ แล้วจังหวะนี้ไปโดนสตาร์ดักด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ก็คือถ้าเป็นช่วงแบบ สตาร์เลเวล4เนี่ย การเดินผ่านป่าเนี่ยทำได้ยากมากๆนะครับ อันตรายกับเรามากๆนะ ถ้าเราไม่เห็นซาต้าเนี่ย แล้วเราเดินลัดป่าเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับ
And my burden.
จังหวะนี้ก็พยายามที่จะเอา dark เพราะว่าเราเสียทางด้านของมังกรไปนะครับ แอนเนตเนี่ยก็ยืนโซนให้สวยนะ
Power.
แล้วจังหวะนี้ก็เดินกลับมาเคลียร์กลางครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับต้องบอกว่าสถานการณ์แบบนี้มัน พยายามไปก็เท่านั้นนะครับ พยายามแบบไม่เสียดีกว่านะครับ คือตัวเรามันไม่ได้เหมาะที่จะเล่นเกมบุกอยู่แล้วด้วยนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ จังหวะนี้ผมก็พยายาม poke ไปนะครับ แต่อย่างที่เห็นนะ ผมมองว่าลูอี้เนี่ยเขาเลือกมาเป็น support นะครับ แล้วเหมือนจะเอา rune tank มาด้วยนะ poke ไม่ค่อยเข้านะครับ
It means nothing to me.
แล้วก็ผมพยายามโฟกัสไปที่ wave นะ ไม่โฟกัสไปที่คนสักเท่าไหร่นะครับ รีบเดินลงมาด้านล่างนิดนึง เผื่อจะได้ fight นะครับ แล้วเพื่อนเราเข้าไปเล่น โอ้โห แต่ว่าไม่ถึงนะครับ เหมือนจะลึกไปหรือเปล่าครับ แล้วนาคอส โอ้โห เก็บไม่ได้ครับ แล้วเสียนาคอสไปด้วย จังหวะแบบนี้อันตรายมากครับ แล้วเหมือน โอ้โห จะโดนโถมกันแบบหนักๆ ผมจำเป็นต้อง flick เลยนะ ไม่งั้นเนี่ย สตาร์บินลงมาเสร็จแล้วก็ poke 1-2 เราอาจจะร่วงนะครับ โอ้โห เจอช็อตนี้เข้าไปเนี่ย เรียกได้ว่าเกมตามแบบเต็มรูปแบบเลยครับ
Imperial Palace admires
ตามทั้งการเงินแล้วก็ตามทั้งป้อมเลยนะ
From glamour. It is but an open room surrounded by sharks.
จริงๆ ตอนนี้เรา draft มา late ไปนิดนึงนะครับ ต้นเกมมาเลยออกมาเป็นแบบนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละ <laughs> มันเห็นตั้งแต่หน้า draft เราอะ เราหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ
I command you to forget what just happened.
แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยเล่นต่อ ก็พยายามไม่เสียป้อมตรงกลาง เพราะว่า ตัว Yue เนี่ย จริงๆเนี่ย ถ้าเสียป้อมตรงกลางเนี่ย มันก็เล่นยากอยู่แล้วนะครับ เนาะ มันก็เล่นยากอยู่แล้วอะนะครับ ขนาดมีป้อมตรงกลางเนี่ย ผมบอกเลยนะว่า ผมยังเล่นยากเลยนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ย เรียบร้อยแน่นอน
I seek heroes of the land to join my cause.
โอเค ค่อยๆเล่นไปนะครับ
Dodging is futile!
ก็ยังเคลียร์รอดไปอีกหนึ่งเวฟนะ สถานการณ์เงินตอนนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับ แต่ว่าเกมตามแน่นอนนะ ฝั่งตรงข้ามก็ตัวต้นเกมด้วยนะครับ
Deadly precision!
เอาไงดี เอาไงดีครับเพื่อนๆ ก็เคลียร์ป้อมตรงกลางไปก่อนนะครับ สำหรับผมนะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเล่นไปนะครับ เนี่ยถ้าเรารับป้อมตรงกลางได้เรื่อยๆ แล้วก็คอยโป๊กไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงสเกลหนึ่งอ่ะ พอถึงจุดหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นได้เองนะ เพราะว่าตัวเราเนี่ย
From glamour.
late game เนี่ย น่าจะทำได้ดีกว่านะครับ ตัวละครเรามันแบบเอื้อกับการเล่น late game นะครับ
Uh-huh. Just as I expected.
แล้วก็พยายามรักษาระยะห่างนะ ช่วงนี้อย่าพยายามตายนะครับ
Melodies
ถ้าตายเนี่ยซวยนะครับ ถ้าตายเท่ากับซวยเลยนะฮะ ฟื้นยากมาก แล้วเหมือนนาคอสจะโดนดักครับ แต่ไปช่วยเนี่ยก็ไม่น่าจะทันอยู่แล้วนะ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ไปช่วยนะครับ แล้วก็รอเคลียร์ตรงกลางเพื่อ ให้เราได้เคลียร์ได้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วคอนติเข้ามาเลยครับ แล้วเหมือนจะโดนด้วยนะ แล้วผมกดเช็คไปรอบนึงแล้วนะครับ ว่ามาลอดเนี่ยมีดาบแดงนะ โอ้โหแล้วฟิก โอ้โห มาลอดนี่ยอมฟิกแรกเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมได้มาลอดมาอยู่ช็อตเมื่อกี้ ไม่ได้เสียหายกับตัวผมเองมากนะ แต่อาจจะเสียหายกับเพื่อนนิดนึงครับ แล้วตอนนี้เขาพยายามจะป้อมกลางครับ แต่ผมยังไม่อยากจะเสียนะ ก็ฝืนเก็บป้อมกลางเอาไว้กับเราได้อยู่นะครับ เกือบไปแล้วนะ ถ้าเสียป้อมกลางเนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสแพ้ เยอะมากๆนะครับ แล้วซาต้าบินมาผมเตะออกเรียบร้อยฮะ โอเคครับ เขามาพลาดให้เราอยู่บ้างนะ ยังมีโอกาสนะครับ ผมพยายามป๊อกต่อเลือดไปเรื่อยๆนะ ทำให้เขาเนี่ยเคลียร์ wave ได้ยากมากขึ้นนะครับ ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะกันป้อมตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเรายังรักษาได้เรื่อยๆเนี่ย โอกาสฟื้นตัวของเราเนี่ยก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ทำไมผมถึงโฟกัส เก็บป้อมกลางไว้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเคลียร์ตรงกลางเก่งมากๆนะครับ แล้วก็เวลาที่จะโยกจากตรงกลางไปซ้ายขวา ผมทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ บวกกับตัวผมเองเนี่ย ถ้าไม่มีป้อมแล้วอ่ะเล่นค่อนข้างยากจะต้องยืนต่ำมากๆนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลให้ผมเนี่ยพยายามอยู่ตรงกลางแล้วก็ไม่เสียป้อมตรงกลางให้ได้นานที่สุดนะครับ ถ้าผมยังกันได้เนี่ย ตรงอื่นเนี่ยก็จะเสียยากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ถ้าให้อธิบายมันต้องแบบ มันต้องเข้าใจตำแหน่งอื่นๆ แล้วเข้าใจเลนอื่นๆนะครับ แต่เป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน คือถ้าผมไม่เสียป้อมกลางในตานี้ผมจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าผมเล่นง่ายขึ้นในตานี้ทีมจะเล่นง่ายขึ้น เพราะตัวผมเนี่ยเป็นตัว หลักในการเคลียร์ wave นะครับ ตัวหลักในการโซนแล้วก็คอย poke ให้ทีมเรานะครับผม ถ้าเล่นลิเลียหรือ ตัวอื่นเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยนะ เนี่ยผมจะมากดดันด้านข้างได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาที่เขาโยกออกนะ คือ Yue ระยะมันไกลครับ แต่ด้วยความที่ ระยะไกลถ้ามันเดินหลุดระยะมันเนี่ยอันตรายทันทีนะครับ เพราะตัวมันอะ ช้านะครับ ถึงมันจะมีอันติ เตะได้รอบนึงแต่ตัวมันก็ช้า แล้วจังหวะนี้เหมือนจะสวยหรือเปล่าครับ แล้วเรียบร้อยฮะซาต้าบินมาแต่บินไม่ทันนะครับ แล้วยังไงครับเขา warp กลับมาแล้วได้ poke เต็มๆครับ ค่อยๆ poke ไปอยู่ครับ แล้วเอาไงต่อเพื่อนๆผมยังดึงจังหวะอยู่นะ ที่ผมไม่โผล่ไปเนี่ย เพราะว่าผมเนี่ย ไม่มี skill นะครับโผล่ไปก็ได้แต่ไปยิ้มให้เขานะครับทำอะไรไม่ได้นะ แล้ว mage อ่ะจะไปตีปกติอ่ะมันโคตรเบานะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเดินเข้าไปตีเนี่ย เราจะรักษาระยะในการ poke ของเราได้ยากขึ้นนะครับ ผมเลยเลือกที่จะยืนรอจังหวะแล้วก็รอ poke นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเขาหลุดจากระยะตรงนั้นอ่ะ เมื่อกี้นะครับ ผมทำอะไรต่อได้ ผมมี ulti นะครับ คือผมดู cooldown ulti แล้ว ผมสามารถ ulti เข้าไป poke ตามได้นะครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อนโดนบินเต็มๆเลยครับ แล้วนาคอสเหมือนจะได้กลับมาได้ด้วย โอ้โห นาคอสเล่นสวยมากจังหวะนี้ครับ แล้วเหมือนเพื่อนๆเห็นผม poke แวนไหม เหมือน damage ของเราเนี่ยจะเริ่มมาแล้วนะครับ สถานการณ์เริ่ม เข้าข้างเราแล้วนะครับ โชคชะตาเริ่มกลับมาที่เราแล้วนะ เนี่ยแหละครับ เวลาที่เราเล่นเกมรับนะครับ เราต้องอดทนแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีวินัยในการเล่นนะครับ ไม่ห้าวแล้วก็พยายามรับ wave ให้ได้นะครับ เงื่อนไขมันก็ประมาณนี้ เกมรับก็คือเกมตามนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นตลอดอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนๆในบางครั้งเราก็ เริ่มเกมมาเราก็อาจจะแบบนำเขานะครับ เราก็ได้เล่นเกมบุก เราก็ต้องพยายามบุกให้ได้ป้อมเยอะๆนะครับ เราเล่นเกมรับก็พยายามเสียป้อมน้อยๆ ซึ่ง มันเกิดขึ้นได้หมด บางทีคุณเล่นเกมรับ คุณก็รับจนชนะได้ บางทีคุณเล่นเกมบุกนะครับ คุณก็บุก แต่ว่าสุดท้ายคุณโดนสวนเกมช็อตเดียวแพ้ได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เขาเข้ามาอีกแล้วนะครับ ผม flick หลบ แล้ว poke ส่วนคีร่าไปได้นะครับไม่ใช่คีร่าสตาร์นะครับ แล้วจังหวะนี้ว่าไง แล้วเหมือนนาคอสหลังๆนาคอสเราเรื่องอยู่นะครับ เนี่ยนะครับสถานการณ์แป๊บเดียวนะครับ จากที่เราเป็นเกมตามอยู่เราก็ได้เล่นเกมบุกเลยนะครับ ก็ตอนนี้เกมนำก็มาอยู่ที่เราแล้วนะ คนคุมกระแสเกมก็เป็นเราแล้ว เราก็ต้องพยายามกดดันและขึ้นบ้านเขาให้ได้นะครับ ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรับ wave ยากนะครับ ในตอนที่โดนขึ้นบ้านนะ อาจจะมีมาหลอดช็อกนิดนึงครับ แต่ว่ามาหลอดล่วงไปแล้วนะตอนนี้ แล้ว poke เรียบร้อยครับ คือ damage Yue ใน meta เนี้ยคือมันแรงมาก แรงมากจริงๆนะครับ poke ทีเดียวเนี่ยอาจจะหลับได้เลยนะ ผม poke มิฟที่ไม่ได้ออกของกันเลยอะทีเดียวนะครับ ในตอน late game นะ ทีเดียวนะครับ คือไม่ใช่ combo หนึ่งนะ ไอพัดสองทีอะที่เป็น passive อะนะครับ มันเด้งขึ้นมาเนี่ย ผมทีเดียวเลยนะฮะ เนี่ย skill อันเนี้ยคือทีเดียวแล้วก็วิบหายไปเลยนะครับ คือแรงมากๆนะ เพราะงั้นเนี่ยอย่าประมาท damage ยุยในตอน late game นะครับ ให้ระวังนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น carry แล้วไม่ได้ออกของกันนะ ทีเดียวหายนะครับ เพื่อนๆไม่มีโอกาสแก้ตัวนะ แล้วก็โป๊กไปนะครับ แต่ว่าไม่โดนนะดอกที่2 โอเค แต่ก็กดดันทำให้เรา ได้ป้อมตรงนี้มานะครับ แล้วเหมือนเขาจะช็อกมาครับ จังหวะนี้ก็รอดึงระยะนะครับ ผมเนี่ยอยากโป๊กไปที่ตัวหลังนะ แต่โดนไม่เต็มนะทางหน้าของแวนนะครับ แล้วจังหวะนี้เตะให้เพื่อนนะครับ โอ้โห น่าเสียดาย เอาแล้วเรียบร้อยเลยผมเพื่อนเราไม่ได้ตีนะครับช็อตเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรครับ แล้วเพื่อนเราตามมา โอ้โห ไม่ได้ด้วยนะครับ น่าเสียดายมากๆ คิดว่ามูราดจะมาปิดงานได้แล้วเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราก็ยังได้บุกอยู่นะ เราก็ต้องอดทนนะครับ พยายามอย่าเสียนะครับ เวลาที่เราขึ้นบ้าน โอเคแลกไปนะครับ คือเวลาที่เราขึ้นบ้านเขาเราก็อย่าเสีย เวลาที่เรารับเนี่ย เราก็อย่าไปโดนนะครับ ขึ้นบ้านเราก็เหมือนกันเงื่อนไขเหมือนเขาเลยนะครับ คือเราพยายามทำให้ได้นะครับ และอย่าเสียนะครับ แล้วจังหวะนี้มา โอ้โห แต่มันไม่ถึงนะครับ ผมโดน skill ลูอี้ผลักออกไปนิดนึงนะครับ ทำให้โป๊กไม่เต็มนะครับ แล้วจังหวะนี้เขาพยายามจะเล่นหรือเปล่า ไม่เล่นนะครับ เพื่อเราตีทางหน้าของ Dark อยู่นะ ไปช่วยเพื่อนตีก๊อตไหมครับ แล้วยังไง แต่เหมือนสถานการณ์เนี่ยเขามีมาลอดนะครับ แล้วก็มีลูมี่เรียกเข้ามาด้วยนะ แล้วเพื่อนเราเก็บก๊อตได้อยู่นะครับ แล้วจังหวะนี้หลบคีร่ามาได้ครับ แล้วสวยๆเลย จังหวะนี้ยังไงต่อครับ โปกไปช่วยไปหน่อยนึงนะ
Just as I expect.
ปล่อยนะคอสได้คีร่าไปนะครับ แล้วก็ซาต้าจังหวะนี้นี่ครับไล่ skill ดีๆนะ เมื่อกี้ อยากให้สังเกตนิดนึงนะครับ ว่าทำไมซาต้าตาย ผมไล่ skill poke นะครับ แล้วก่อนที่ผมจะเตะดอกสุดท้ายเนี่ย ผมยัง poke ด้วย skill 1นะครับ แล้วเตะปิด damage นะ แต่ถ้าผมเตะก่อนเนี่ย ผมอาจจะ skill วืดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหลุดระยะนะ แล้วจังหวะนี้มุดมาจำเป็นต้อง
Affection.
flick นะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนแวนไหลได้นะ
Uh-huh.
ตอนนี้คือผมมีแข่งแล้วนะครับ
Expected.
ก็จังหวะขึ้นมาเนี่ยเราพยายาม poke กดตัว damage เขานะครับ โอ้โห เกือบได้แวนนะเมื่อกี้ ตอนนี้เหมือนเราจะได้2ทางมาแล้วนะครับ เหลือป้อมด้านล่าง โป๊กไปนะครับ
Uh-huh. Just as I expected.
ตัวผมเนี่ยก็พยายาม poke กดดันอยู่นะฮะ แล้วก็จังหวะนี้เตะซาต้าออกไปนะครับ แต่ซาต้ายังบินได้ครับ แล้วก็เก็บซาต้ามาได้นะ แล้วยังไงตอนนี้เราได้ ตามทางมาแล้วนะครับ แล้วเหมือนเขาจะ ulti เข้ามานะ เรายังหลบได้อยู่ผมพยายาม poke ไปที่แถวหลังนะครับ เตะไม่ถึงนะ จริงๆก็อยากได้มาหลอดนะครับ แต่ว่าผม skill ไม่ถึงนะ เอาแล้วเพื่อนเราร่วงครับ แล้วยังไงเขาเรียกกลับมาครับ เอาแล้วมูราด เดี๋ยวแล้วนาคอสยังไง โอ้โหซวย อย่างนี้เราเอาไงต่อ ผม poke ไปให้เพื่อน โอ้โหร่วง โอ้กดดันจัดแล้วผมไม่มี mana ครับ โอ้โหแล้วโอ้โหผมไม่มี mana ชิบหายแล้วเอาไงต่อดีเพื่อน แต่เหมือนเพื่อนเราเนี่ยอยากจะขึ้นบ้าน อยากจะขึ้นบ้านนะครับ ผมก็ยังไม่กลับนะ ผมคิดว่าอาจจะช่วยอะไรเพื่อนได้หน่อยนึงนะครับ แล้วจังหวะนี้ อึ๊บโอ้โหโอ้โหเราไม่ร่วง เอาแล้วสตาร์บินมาแบบนี้ ผมไม่มี mana ครับ เรื่องของเรื่อง ไม่งั้นเนี่ย ผมขัดสตาร์ได้ โอ้แล้วช็อตเมื่อกี้ผม poke สองนะแต่ไม่ตายนะครับ แล้วจังหวะ fight ตรงนี้ว่าไง แล้ว โอ้โห เต็มเต็มแวน เรียบร้อยครับ เตะออกไปเป็นไงล่ะ จะกลับบ้านเหรอ เตะออกไปแล้ว flick ตามแต่ว่าไม่ถึง แต่แค่นี้ก็เพียงพอให้เราสามารถจบบ้านได้แล้วนะครับ โอเคฮะ เราก็เก็บมา 5 ตัวแล้วก็น่าจะจบบ้านไปได้นะครับ จริงๆเนี่ยซีซั่นนี้ Yue เนี่ยคือยังไงก็เก่งมากๆนะครับ ใครที่แบบได้เลือกเนี่ยแล้วอยากเล่น mage หรือหา mage เฟี้ยวๆสักตัวเนี่ย Yue เลยครับ ตอบโจทย์มากๆ เรียบร้อยครับ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ 6 ดาวแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าอาจจะได้ 2 ดาวหรือเปล่า โอ้ยได้เหรียญเงินครับ ผมมี point อยู่นะก็น่าจะ 2 ดาวนะครับ ตอนนี้ก็ 8 ดาวแล้ว โอเค ซีซั่นนี้เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อยากให้เล่นตัวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดู damage กันนิดหน่อย damage สวยนะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย